โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้เรามาพบกับ Ark Survivor Mobile ในโหมด Brutal นะครับ และวันนี้เราก็จะมาเข้า จะว่าไงเข้าเนื้อเรื่องปกติเหมือนเดิมนะครับ คือวันนี้ผมจะมาจับเจ้า Giganotosaurus นะครับเพราะว่าผมได้ตั้งแต่คราวก่อนที่ผมมาที่บินที่เขากิฟฟินเล่นๆนะผมได้มาเจอเจ้า Giganotosaurus เวล330เลยนะ และก็ ก่อนที่ผมจะไปใช้ชีวิตในป่าเมซอนนะครับไม่รู้ว่าเจ้าตัวมันหายไปไหนละเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้เจออยู่ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตบินหาก่อนนะ มันหล่นลงไปข้างล่างแล้วหรือเปล่านะครับ ถือว่าเป็น Giganotosaurus ที่เวลสูงมากนะครับหรือเจ้ากีกานั่นเองนะ เดี๋ยวขออนุญาตบินหาก่อนนะครับมันร่วงลงมาข้างล่างแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ คือในเซิร์ฟออฟไลน์เนี่ย เวลาที่เรามาเห็นไว้นะผมเคยเจอนะ แล้วมันก็หายไปนะครับแบบว่าเรามาเห็นไว้แล้วเราปล่อยไว้นานๆนะมันหายไปนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่ออนไลน์เนี่ยมันก็จะเดินไปตามเส้นทางของมันนะครับแต่ออฟไลน์เนี่ยถ้ามันสมมุติว่ามันอยู่บนเขาอะร่วงลงมาข้างล่างแล้ว ผมจะชอบเวลามาหาผมไม่ชอบไม่เห็นมันนะมันจะหายไปเลยมันเป็นบั๊กเกมหรือเปล่าไม่รู้ มาดูว่าตัวนี้เราจะเจอมันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมบินหาก่อนนะ โอเคขอเสา supply drop ก่อน ไม่รู้ว่ามาวันนี้เราจะได้เจ้า กีกากลับบ้านไปด้วยหรือเปล่านะครับผมได้เตรียมอุปกรณ์จับมาเรียบร้อยแล้วนะพร้อมลูกดอกยาสลบเยอะแยะมากนะครับ เฮ้ย ขึ้นกลับไปไม่ได้ด้วยโอเคเรียกกิฟฟินของเราให้ตามเรามาก็พอ นะรีบตามมาหน่อยดิ ตามมาละ คือเอาจริงเนี่ยที่ผมขี่กิฟฟินมาด้วยนะครับ ผมขี้เกียจที่จะขี่พวกเทอราโนดอนหรือไม่ก็นกอาเจนะครับเพราะว่ากิฟฟินเนี่ยมันก็จะสามารถเวลาเรานั่งบนหลังมันนะครับเราก็สามารถยิงสัตว์ตัวอื่นได้ด้วยนะถือว่ามันมีข้อดีพิเศษที่สุดนะครับสำหรับพวกสัตว์ปีกนะ มันก็จะคล้ายคลึงกับนกยักษ์นะครับแต่ว่านกยักษ์เนี่ยเวลาเราขี่มันหรือบังคับมันเนี่ยเราจะไม่สามารถยิงได้นะแต่เราต้องยืนบนหลังมันเท่านั้น แต่กิฟฟินเนี่ยมันทำได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองบินหากีก้าดูอีกนะ ไม่รู้เราจะเจอหรือเปล่าวันนี้ เมื่อวานเฮ้ยไม่สิ ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าป่าเมซอนผมเจออยู่ตรงนี้เลยนะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ นึกว่ามันหายไปละมันมาหลบอยู่ฝั่งนี้นี่เอง โอเค เวล330นะครับเป็นเพศเมียด้วยนะ โอเคพอดีว่าเราอยากจะผสมลูกกีก้าพอดีนะครับพอดีผมมาเจอตัวเวล300เลยนะเดี๋ยวถ้างั้นผมจะลองหาทำเลสร้างกรงขังของมันไว้ก่อนนะ จะสร้างตรงนี้ดีหรือเปล่า แต่ผมเกรงว่าเวลาถ้าหากมันวิ่งเลยลงไปมันก็จะไม่สามารถกลับขึ้นมาอีกนะ จะทำให้เราพลาดโอกาสนี้ไปได้เองนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองหาทำเลดู เหมือนทำเลแถวนี้จะไม่โอเคนะ คงจะเป็นข้างล่างนะครับ อุ้ยกิฟฟินตัวนี้เวลสูงมาก เวล450เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูสายพันธุ์ดู โอ้โหคนละสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าถ้าหากเราจับคนละสายพันธุ์เราก็จะไม่สามารถผสมฟักไข่ของมันได้นะครับมันจะไม่ผสมพันธุ์กันนะ ถ้ามันต้องเป็นสายพันธุ์เดียวกันเท่านั้นนะครับที่มันค่อยจะสามารถฟักไข่ของมันได้นะโอเคถ้างั้นเราก็จำเป็นต้องฆ่าทิ้งละกิฟฟินตัวนี้ มา เฮ้ยเสียเวลาว่ะ เดี๋ยวถ้างั้นผมจะใช้ธนูยิงเลยนะ เพราะว่าวันนี้เรามาจับกีกานะครับเราไม่ได้มาเล่นกับกิฟฟินนะโอเคยิงไป ยิงให้ตายเลย เอาบินขึ้นไปบนหัวเราอีกนี่กัดกัดนี่ตายไปซะ นะถ้างั้นเราก็จะไปหาทำเลเพื่อที่จะคราฟกรงกีก้าต่อนะครับแต่ว่าก่อนอื่นผมจะต้องล่อมันลงมาก่อนนะ หรือเปล่าอะจะล่อมันลงมาก่อนดีไหม ตรงนี้ไม่โอเคนะ ผมคิดว่าน่าจะไปสร้างข้างล่างดีกว่านะ โอเคถ้างั้นผมจะยิงมันลงมาก่อนนะ ให้มันตามลงมานะครับ เพราะว่าเวลามันร่วงลงมาเองนะมันค่อยจะไม่ไปพื้นที่อื่นนะครับจะไม่ไปอยู่ที่ไกลๆนะ มันก็จะอยู่ในอาณาเขตของเรา โอเคทีนี้ผมก็จะไปสร้างกรงขังไว้นะเฮ้ย มันไม่ตามนะ โอเคเดี๋ยวใส่ลูกดอกยาสลบนะครับผมพกมาเนี่ย273ลูกเลยนะเพราะว่าผมคิดว่าค่าสลบของมันน่าจะเยอะพอตัวนะครับ ยิงไปดอกหนึ่งมันก็ยังไม่สนใจเราเลย ยิงไปอีก เจ้ากีก้าเนี่ยมันจะชอบหันไปสนใจพวกสัตว์ตัวอื่นนะครับที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆตัวมันนะ หรือว่าเราจะลองใช้วิธีจับแบบขี่กิฟฟินแล้วก็ยิงแบบไม่ต้องขังมันก็ได้นะครับแต่ว่า เจ้านี่มันเป็นตัวเวลสูงนะคือเวลามันจะสลบมันจะวิ่งหนีแบบเร็วมากทุกคนก็คงจะเห็นแล้วเนาะคลิปที่ผมเคยจับกีก้าไว้นะครับ คือเวลสูงค่าสลบมันก็จะห่างกันเยอะนะครับ ผมเกรงว่าจะหาโอกาสที่จะยิงมันสลบไม่ได้นะ โอเคอุ้ย กัดโดนกิฟฟินผม กัดทีเดียว เลือดลดลงอย่างเยอะเลยเฮ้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 ยอย่าหล่นดิ โอ้โหกัดแรงมากนะครับ โอเคถ้างั้นผมจะมาตั้งกรงขังไว้ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาสร้างกรงขังไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะหลอกล่อมันลงมาอีกนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนมันจะอยู่ในอาณาเขตที่อยู่ใกล้เราละ นะขอยิง ฆ่าพวกอาเจนพวกนี้ก่อนนะขอเคลียร์สถานะให้หมดก่อน พวกก่อกวนเนี่ย ยิงให้ตายหมด นะยิงอีก โอเคทีนี้ผมก็จะตั้งกรงขังไว้ตรงนี้นะครับ นะเดี๋ยวตั้งไปเลยนะ โอเคผมคิดว่าไม่น่าจะมีตัวก่อกวนละ เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้เลย ผมก็จะทำแบบเดิมนะครับ ทำแบบที่ผมเคยทำคลิปจับกีกาไว้นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนดูได้นะครับ เดี๋ยวตั้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆสร้างไปนะ ผมพกประตูเหล็กมาด้วยตั้ง4อันเลยนะเพราะว่าผมเอาไว้ล็อกขาข้างหลังมันด้วยนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ตรงนี้ ไม่น่าจะออกได้นะ ตั้งไป เพราะว่าเจ้า Giganotosaurus เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับโอเคมันออกไม่ได้แน่ๆนะครับ เดี๋ยว ผมจะขอขี่กิฟฟินนะครับครั้งนี้ผมจะขี่กิฟฟินไปล่อมันมานะ เพราะว่าผมจะไม่ใช้วิธีเดิมนะที่จะไปวิ่งล่อ เดี๋ยวเพราะว่ามันวิ่งเร็วมากนะครับคือมันไล่ตามเราทันเนี่ยมันกัดผมมีโอกาสตายก่อนที่จะมาถึงกรงได้นะ โอเค เดี๋ยวไปตามหาตัวมันก่อนนะ อยู่ไหนแล้ววะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองเอามาตบไปทีไปรีบไปเอา มันหันไปสนใจกิฟฟินอีกตัวอยู่นะ เดี๋ยวให้มันกัดกิฟฟินตัวนั้นตายก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปล่อมันต่อนะครับ เห็นไหมเวลาถ้าหากสัตว์เป้าหมายของมันยังไม่ตายนะเรายิงเท่าไหร่มันก็ไม่สนใจเรานะครับ เดี๋ยวตายแล้ว มาลอยมันตามเรามา มันตามมาแล้ว เฮ้ยอย่าล่วงดิ อุ้ย โดนกัดทีเดียวเลือดเหลือครึ่งกิฟฟินของเรา โอเคบินมาตรงที่กรงมันไล่แล้ว บินมา รีบไปรีบไปรีบไป เข้ามาในกรงของเราแล้ว โอเคถ้างั้นผมจะขอขี่เจ้ากิฟฟินของผมเอาไว้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้าไปใกล้มันเกินไปดิถอยออกมาก่อน ถอยออกมาอีกสักนิดนะ เพราะว่าเจ้ากีก้ามันกัดระยะโคตรไกลมาก โอเคเอาทำไมมองไม่เห็นวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยออกมาห่างๆ เหมาะอ้าวกิฟฟินของเรามันก้มลงให้แล้วนะครับโอเคเราก็สามารถยิงชิวได้แล้วนะ เท่านี้ภารกิจการที่จะหลอกล่อกีก้าของเราเข้ากรงก็ สำเร็จลุล่วงนะครับก็ที่เหลือก็คือไปล็อกขาข้างหลังมันไว้เท่านั้นนะ แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยผมจะขออนุญาตขี่กิฟฟินผมยิงไปก่อนนะ เดี๋ยวยืนแบบนี้เลยแล้วกันมันค่อยจะเห็นค่าสลบของเจ้ากีก้านะ คือถ้าจะทำแบบนี้เราต้องเรียกให้สัตว์ของเราตามเราก่อนนะครับ ถ้าไม่เรียกให้ตามนะมันก็จะลงพื้นนะ ดีไม่ดีมันอาจไปลงอยู่ตรงหน้ากีก้าแล้วให้กีก้ากัดเราตายพร้อมกับสัตว์เราได้เลยนะ โอเค ยิงไป เดี๋ยวค่อยส่องค่าสลบนะครับ ยิงไป เดี๋ยวดูค่าสลบนะ มี 200,000 เลยนะครับ 207,000 นะ โอ้โห โคตรเยอะ ตอนนี้ก็ขึ้นถึง 10,000 กว่าแล้ว โอเค ถ้างั้นก็จะยิงต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็มันก็หลับเองนะ แต่ว่าถ้าจะยากหน่อยนะ เพราะว่าเลเวลมันสูงมาก ยิง ยิง ผมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือยิงอยู่แบบนี้แหละ ยิงแล้วก็ใส่กระสุนอยู่แบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตรีภาพไปเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเค ตอนนี้ผมยิงจนกระสุนปืนผมจะหมดแล้ว มันก็ยังไม่สลบนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห กว่าจะสลบได้นะ โอ้ยเล่นซะเหนื่อยเลยนะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็จะต้องรีบไปใส่พิษแมงกะพรุนของมันนะครับ เดี๋ยวฆ่าเจ้าคาโน่ก่อนนะ เรารีบๆไปใส่พิษแมงกะพรุนมาเลยนะครับ ผมได้เตรียมมาไว้แค่180เองนะครับ เพราะว่าผมกว่าจะฟาร์มได้นะ ค่า stack เลือดก็จะอยู่ที่ 80,000 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเลเวลก็จะอยู่ที่ 330 นะ โอเค ถ้างั้นในระหว่างที่รอค่าหิวมันลดนะครับ ผมจะขออนุญาตไปหาฟาร์มพิษแมงกะพรุนต่อนะครับ แล้วก็วันนี้ผมได้ลืม kibble มาด้วยนะ ผมก็คิดว่าผมจะใช้เนื้อน่องแทนนะครับ ถ้างั้นผมก็คงจะขออนุญาตตัดภาพไปเลยนะ โอเคครับ และตอนนี้กีก้าของเราก็ได้ฟื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และเลเวลของมันก็จะอยู่ที่ 501 เท่านั้นนะครับ คือเอาจริงเนี่ยก็คือ มันควรที่จะได้เลเวลสูงกว่านี้นะครับ น่าจะ 560-70 เลยนะ แต่ว่า ผมหาพิษแมงกะพรุนไม่ได้เยอะนะครับ ผมก็เลยเอาเนื้อมาให้มันกินเลยนะ เพราะว่าถ้าหากผมปล่อยไว้มันจะฟื้นก่อนนะครับ ส่วนก็อย่างที่ผมเคยว่าไว้นะครับ ก็คือสัตว์เวลาที่มันกิน ถ้าหากเราจับมันนะ เราให้อาหารของมันมันกินนานๆเนี่ยเลเวลมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ โอเค เรามาดูที่ค่า stack นะครับ เลเวลก็จะอยู่ที่ 501 นะ ส่วนเลือดก็จะอยู่ที่ 19,700 เลยนะครับ ส่วน damage การกัดก็จะอยู่ที่ 388% นะ กีกาเนี่ยมันกัดเข้า ทีละ 500 นะครับ ต่อ damage พื้นฐานนะ คือ 388 เนี่ยมันกัดเข้าทีละเกือบ 2,000 เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะคาโน่นะ ผมจะพามันมาถล่มเกาะคาโน่ดูนะครับ ว่ามันจะโหดแค่ไหนนะ โอเค เดี๋ยววิ่งใส่เจ้าเสือก่อนเลย มากัดไป คำเดียวตายเลยนะครับ เสือเขี้ยวดาบนะ อ้าว เจ้าอาเจนต่อ เจ้าอาเจนต่อ เอาไง อาเจน เรียบร้อย เวล60อาเจนตัวนี้เวล30 ตัวละคำนะครับ ตัวละคำ มา ตัวละคำให้เลยเนี่ย ก็ถือว่ากัดแรงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะตามหา monster อีกนะครับ เราจะตามหาตัวต่อไปนะ อ้าว ตรงนั้นเหมือนมีคาโน่ด้วย มา stamina เราน้อยนะครับ โอ้ย วิ่งได้แค่นิดเดียวเอง โอเค กัดคาโน่ กัดไป กัดไป กัด ตัวละคำนะครับ ให้ตัวละคำเลย โหดมากนะครับ กีกาเวลสูงเนี่ย ถือว่าเล่นได้โคตรสะใจมากเลย มา มีตัวอะไรต่อไหม เอาแมงปอง แมงปองกัด ตัวละคำนะครับ ถือว่าโคตรโหดเลยนะ ตัวละคำเนี่ย ถ้าเล่นในเซิร์ฟ PVP เนี่ยเราได้กีกาเวลสูงๆเนี่ยน่าจะโหดพอตัวนะครับ เห็นว่าเขาทำสงครามกับคนจีนไปเยอะมากนะครับสำหรับคนไทยเราเนี่ย ผมเองก็อยากจะไปเล่นอยู่นะในเซิร์ฟ PVP แต่ว่าไม่ค่อยจะมีเวลาไปเล่นเท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้ก็เจอกับทีเล็กนะ ราชาเหรอ กิ้งก่าทรราชเหรอ มา กัด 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 อ้าว กัด อุ้ย ตัวนี้เวล 285 เลย มีน่ากัดนาน โอเค อาเจนต่อ กัด ตัวละคำ สำหรับในหนัง Jurassic World Dominion นะครับ กีกาฆ่าทีเล็กนะ หรือเจ้า Giganotosaurus นะครับ เป็นบอสของเรื่องด้วยนะ ถ้าหากใครได้ดูแล้วก็ไม่ต้อง spoil นะครับ ก็คือ อย่างที่ว่าอยากจะให้ทุกคนได้ดูเองนะครับ เพราะว่ามันก็สนุกเอาเรื่องเลยนะ โอเค อาเจนตัวนี้เรากัดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปข้างหน้าต่อนะครับ เพื่อที่ไปตามหาพวก monster ต่อนะ ข้างหน้าเรามีตัวเยอะเลย อาเจน มากัดให้ตัวละคำ โอ้ย 2 ตัวต่อคำนะครับเมื่อกี้ มาข้างหน้าเหมือนมีคาโน่เยอะด้วยนะครับ โหดมากนะครับ กีกาเวลสูง มีทีเล็กคู่ด้วย โอเค มากัด ให้2ตัวต่อคำเลยนะครับ เมื่อกี้ เอากัดอาเจน มาทีเล็ก ทีเล็ก มากัด ตายไป เฮ้ย เดี๋ยวเราออกไม่ได้ ออกได้ละ คาโน่ กัด เรียบร้อย เอ้า ทีเล็กตัวขาวมันตายแล้วนี่ ผมนึกว่ามันยังไม่ตายนะ เพราะว่ามันนอนอยู่กับที่นะครับ ผมนึกว่ามันยืนดูเราอยู่อะ กัดเสือเขี้ยวดาบไปอะ โอเค การเล่นของมันเนี่ยก็จะโคตรสะใจมากนะครับ เอาแมงป่องถึกด้วยแมงป่องพวกนี้ กัด ตาย มีแรปเตอร์ ไม่สนใจแรปเตอร์ เรามากัดแมงป่องดีกว่านะครับ นี่กัด เรียบร้อย ถือว่าเล่นได้โคตรสะใจมากนะครับ สำหรับเจ้า Giganotosaurus นะครับ จะไปทางไหนต่อฮะ โอเค เหมือนมีนกอาเจนอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเราไล่กัดนกอาเจนพวกนี้กันต่อนะครับ คือเราฆ่าตายไปแล้วก็จริงนะครับ มันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะ โอเค บินลงน้ำเหรอ เดี๋ยวจะตามลงไปกัดในน้ำเลยนี่ มา กัด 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 ขนาดลงมาลึกขนาดนี้ยังไม่ได้ลอยนะครับ กีกาตัวใหญ่มาก อย่างกับไคจูนะ ไม่รู้ว่าตัวสูงเท่ากอซิลล่าหรือเปล่าเนี่ย โอเค คำรามไป เพราะว่าตอนนี้เราได้พิชิตเกาะคาโน่เรียบร้อย เสือเขี้ยวดาบ เดี๋ยวให้มันโจมตีเราให้กีก้ากันนะ รีบกัดมันหน่อยดิ กัดไป เอาทำไมกัดไม่โดน นะกัดหน่อย อ้าวแมงป่องก็ตายด้วยนะครับ โอเคถ้างั้นตอนนี้เราก็อยู่บนจุดสูงสุดของเกาะคาโน่นะครับไม่สิ เราอยู่บนจุดสูงสุดของเกาะอาร์คเลยนะเดี๋ยว EP ต่อไปผมคิดว่าอาจจะมาทำฟักไข่ลูกกีกาเพื่อมา โจมตีมากัดฆ่าไททันนะครับ โอเคถ้างั้นคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ